ก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแอร์ช้ยบุรีอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ ที่ทางเข้าบ้านดงไผวันเนาะเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพอดีบังเอิญบ่าวแอมา นั่ง เซาเมื่อยเนาะหรือว่านั่งพักผ่อนเนาะพอดีมีเห็นแม่เฒ่าคนหนึงเพิ่นย่างมาเนาะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่มีลูกบ่มีหลานเนาะเพิ่นว่า เฮาก็เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะ โดยก็สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ สบายดีเนาะ
สบายดี
โดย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  เมื่อกี้นี่แม่เฒ่ามาได้ไส
มาแต่ตลาดมาแต่ละหลาน
มาตลาดหลานเนาะ
บ่ได้เงินจักกีบหลานก็ได้ให้
เอ อ เพิ่นเพิ่นบ่ให้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่บ่บ่พบเพิ่น
บ่พบเพิ่นเนาะ
อือ
โดยโดยโดย
เพิ่นละเมื่อ จักเพิ่นเมื่อแล้วบ่รู้แนวใด
เออเว้าเว้าดังๆก็ได้เด้อแม่เฒ่าเด้อเออ
บ่ดังแล้วเว้าเท่านี้ก็แล้วได้
ยันยันยันเพิ่นบ่ได้ยินนะเว้าดังๆก็ได้เด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ
เออ
อัน
คือว่ามาเอาเงินไปซักยาบ่
เจ้า
โดยโดย
มาเอาเงินไปซักยาหากบ่ได้
เออ
เอาเงินไปแทนค่ะไปไปไปให้เพิ่นแน่
อืม ค่าซักยาเนาะเป็นค่าซักยาเท่าใดน่ะ
เออ สิบพันยังติดหนี้เพิ่นอยู่
สิบพัน
อืม
เออ
อัน มื้อแลงนี่ผัดสิไปซื้อยานำเขาหั้นก็บ่มีเงินล่ะ
เออ ชื่อยายาหยังอะน่ะ
ยากินนี่ล่ะยา
ยาแก้หยังแก้วินแก้เวียนได้บ่
แก้ไข้แก้วินแก้เวียนนี่ล่ะ
เออเจ้าก็เป็นไข้นำบ่
อืม
อืม
ไข้ได้สามเดือนแล้ว
ไข้ได้สามเดือนละ
อืม
ป๊าดโต
กินข้าวกะสองคำก็อิ่มละ
กินข้าวนะ
อืม
เออเฮ็ดได้สิมีเหือมีแรงให้กินข้าวสองคำ
จักยังว่าจักเฮ็ดแนวใด
เออ
อยากมีเหือมีแรงอยู่ขะน้อยก็ได้
เออ
อันทุกข์ยาก แล้วก็
อืม
มา ไถโนนยางนาแคผัวนะ
อืมผัวเจ้านะ
อืม อันเมื่อเบิ่งในความเว้า
เออ เออเออ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเฮือนเมื่อเฮือนเจ้าเดี๋ยวข้อยสิไปจ่ายค่ายาให้เจ้าเนาะ
อัน บ่ให้จ่ายแต่ผี
ให้จ่ายเด้อพี่
คันสิจ่ายแต่ผี คันจ่ายแต่ผีละ เมื่อพู้นละบ่บ่ให้จ่ายเลย
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังน่ะ
ยืมเงินก็บ่ให้ แม่นหยังก็บ่ให้ ผัดมันอยากกินกาแฟผัด นางเอ้ยซื้อกาแฟมาให้อ้ายแหน่เด้อ
แม่นไผผัวเจ้าบ่
เออ ออกไปขอข้าวเขามากิน
ขอเข้า
อืม
เอ อ
ว่าสิมาขอข้าวอันนี้ก็ได้หากบ่ได้แว่ในใจสิเมื่อล่ะ
เอ อ เฮ็ดได้แต่สิได้กินค่ะ
บ่ได้กินก็ยาก
เฮ็ดได้ซะเนาะโอ้ตาสงสารหลายเนาะ
บ่ได้กินก็ยากค่อย ค่อยแขมค่อยบ่ยากแน่
เออ ไปเดี๋ยวเมื่อเมื่อค่อยสิไปจ่ายค่ายาให้ไป ไปบ่
เอออันบ่แล้วอันเอาให้แค่น้อย จ่ายมื้ออื่น
บ่บ่ค่อยสิไปจ่ายให้มื้อนี้ได้บ่
บ่แล้วมื้อนี้เพิ่นหนีแล้ว
เพิ่นหนีแล้ว
อืม
เออ
เพิ่นไปโรงหมอพู้น
ไปไปค่อยสิเมื่อเบิ่งเฮือนเจ้าไป เนาะ
อืมอืม
โดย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 เนาะเฮาก็สิเมื่อเดี๋ยวพาแม่ตู้เพิ่นเมื่อเฮือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวเมื่อ สัมภาษณ์เบิ่งเฮือนชานเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่จังไดเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะ ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อเฮือนเจ้าเนาะ
อืม
ไป
ข้าว
เอา
จักหน่อยก่อน
เป็นหยังน่ะ
นี่กินอันนี้
เออกินมานำทางก็ได้นะ
อืม
โดยโดยโดย
อันคันสิให้เงินขน้อยหั่นฮะ ให้อาญาให้อยู่ปี
เป็นหยังน่ะ
ก็มันหา มันสิเขียวกิน
เคี่ยวกินกาแฟพวกหยังนี้
อืม
ผัวเจ้านี่นะ
อืม
เออ
แท้ใดอัญญาเอ้ย
บ่
อืม อันนึ่งข้าวหาเต็มติ๊บ กินจนว่า
บ่กินบ่
กิน
อืม
จนเบิด
โดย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 
ข้าวในติ๊บ
เดี๋ยว
หลานเคยพัด ไปถามเอาอันเงินเพิ่นให้อัน แสนนั้น
เออ
บ่มี
โดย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 
อัน บ่มีฮอดแป้งนัวกิน
อืมเจ้านะ
อืม
อืม
ไปซื้อนั่นนี่นี่คันอัญญามีเงิน นี่ นะฮะจีน
อืมซื้อเป็งนัว
เออ
บ่มีเป็งนัวกินบ่เออ
เออ คันอัญญาสิให้เงินขน้อยกีบหนึ่งสองกีบให้อัญญาเอาให้เดี๋ยวนี้
เออคือเมื่อเมื่อเฮือนน่ะบ่ให้บ่ได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นขอเนาะ
อืม อืม
อ่าก็เดี๋ยวบ่แอ สิเอาเงินให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็เพิ่นว่า ถ้ามาเอาอยู่เฮือนน่ะเพิ่นว่าผัวเพิ่นสิขอไปซื้อพวกกาฟงกาแฟซื้อหยังเนาะ ก็บ่แอก็จะเอาให้ แม่เฒ่าเพิ่นเนาะเว้าอันนี้คือความจริงเนาะ
เออเออเออ
คือความจริงเนาะบ่ได้ตั๋วลูกหลานเนาะ
เออ เออเออ
โดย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  ก็แป๊บหนึงเนาะบ่แอจะเอาเงินให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็บ่าวแอก็เอาเงินให้เพิ่นสามพันเนาะเอาเอาไว้
เจ้า
ซื้อของกินเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เอาไว้ ให้อันขายาดี
โดยโดย
ขายา
ค่ายาเท่าไหร่น่ะ
อัน ยกขายากา
น้ำเย็นมาให้บ้าวใจบุญก็
ยี่สิบสิบอั
โดย
<laughs> ช่วย
นนะ
โดยโดย
<laughs> ช่วยผู้เฒ่าผู้แก่บุญความน้ำซูน
สิบ
โดยโดยโดยขอบใจเด้อผู้ดีเพิ่นก็เอาน้ำมาให้นะโดยขอบใจเด้อ
<laughs> น้ำเย็น ขอบใจ
ชื่อเอื้อยหยังนี่เนาะ
แก้ว
ไอ้แก้วเนาะทางเข้าดงไพวันเนาะ
แม่นแม่น
โดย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 
ช่วยผู้เฒ่าผู้แก่ช่วยแล้วแน่ไม่เฒ่าแล้วบ่มีลูก
โดยโดย โดยโดย โดยเนาะเฮาก็มาต่อกันเลยเนาะพอดีบ่าวแอจะเอาเงินให้เพิ่นไว้ ค่าซักยาเนาะสิบพันเพิ่นว่าเนาะเอาให้ไว้ให้แม่เฒ่าเพิ่นเก็บไว้เนาะโดยโดยโดย
ชื่อเขาชื่อ อันนั้นเลยจ้ะ
ซื้อหยังอีก
ชื่อ
<laughs> แป้งนัวบ่อ๋อเดี๋ยวค่อยพาไปซื้อเนาะอันนี้เนาะเออแป้งนัว
เออ เออ แล้วล่ะ เขาบอกให้จอดชื่อละเจ้าจอดรถในบ้านนาแดง
เอ อโดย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 เด้อ เดี๋ยวเฮาก็ไปพ่อพ่อพ่อเพิ่นอยู่เฮือนเลยเนาะ โดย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 
พอพอเพิ่นอยู่เฮือนเลย
โดย ก็ตอนนี้เฮาก็มาส่งแม่เฒ่าเพิ่นฮอดเฮือนแล้วเนาะ ว่า เฮือนชานเพิ่นก็ประมาณนี้อะเนาะเพิ่นอาศัยอยู่กับผัวเมียเพิ่นเนาะผัวเพิ่น บ่าวแอก็ได้ซื้อผงชูรสให้ หนึ่งแล้วก็จับเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้เพิ่นจ่ายค่าจอกค่ายาเนาะ แล้วก็ไว้ซื้อ กินแหน่ แล้วก็บ่าวแอก็เลย ถือโอกาสมาส่งเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นย่างมาก็ไกลไกลเนาะบ่าวแอก็เลย มาส่งเพิ่นฮอดเฮือนฮอดชานเนาะแล้วก็บ่าวแอก็มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นนำ ว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่จั่งใดทุกข์ยากอีหลีบ่อันนี้นะ เดี๋ยวบ่าวแอขึ้นไปสอบถามเบิ่งเพิ่นเลยเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ ก็หลังจากเราที่เห็นสัมภาษณ์อยู่แคมทางเนาะว่าเพิ่นย่างมาพอดีบ่าวแอก็นั่งเซาเมื่อยอยู่กับบ่เด่นเพิ่น เข้ามาสอบถามบ่าวแอเนาะ เลยบ่าวแอก็ลองสอบถามเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ เดี๋ยวเราไปพ้อกันเลยอยู่เนาะ
มาเว้านะเพิ่นอยู่
เออ โดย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 ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้แม่เด้อ
เออ
โดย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 นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่านั่ง
โดยโดยโดย สบายดีอีกรอบหนึงเด้อ
เออ
โดยโดยโดย ฮัด เฮือนของเจ้าบ่เนี่ย
เออเฮือนของค่อยเลย
อื มอืมอืมอืม
ไปนั่งหัน
นั่งนี่ก็ได้แม่
โอ้ยไปนั่งหันให้ไปไป
ฮะ มัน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 มืดถ้านั่งหันนะ นั่งนี่ก็ได้เออเจ้าเขาเจ้าเขานั่งในพอเจ้านั่งอยู่หันก็ได้
บ่บ่บ่นั่งนี่แหละขน้อย
โดยโดยโดย
หาพระขน้อยวินมาละ
เป็นวินละ
เออ
เออนั่งซะเมื่อยก่อนแม่ตู้นั่งซะเมื่อยก่อน
อันเบิ่งขน้อยเป็นวินนี่
อืมเป็นวิน
ฮะ ฮะ
สิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
บ่ได้เห็นหู จักหน่อยมันก็เห็นมาดอก
อืมเป็นวินอย่างเดียวเนาะแต่ซักยาซุมื้อเนาะ
อืม เป็นวินนะกับอันตานี่บ่เห็นหู
อืมแต่
พอ พอดีเงา
บ่ค่อยได้เห็นคักบ่
อันบ่คักปานใด
บ่คักปานใดเนาะ
อืม
แต่เห็นพอลางๆเนาะ
เอออัน ยาจด รายชื่อให้ขน้อยเลย
อืมเจ้าจะไปเฮ็ดหยังนะ
บ้าไปโทรหา
เออไว้โทรหาข้อยเนาะเออเดี๋ยวข้อยจดให้ก็ได้เนาะ
อ่า อ่า
โดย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 
อันหัน สิขูดวานให้ผัดบ่ได้เงินละบาทนี้
อืม เออเอาไว้มื้อหลังก็ได้ว่านนะเดี๋ยวค่อยอันนั้นก็ได้เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหลังเรายังค่อยสิมาอยู่เนาะ
เออ เออ อืม
อืม
มื้อใดสิมาละซื้ออัน ยามาให้เด้อยา
ยาหยัง
ยากินนี่ล่ะ
ยามันเป็นยาหยังน่ะ
เป็นยาดีวินดีบอกหั่นล่ะ
เออยาดีวินแก้วินแก้วินแก้เวียนเนาะ
เออ เออน้ำนี่อันยาบ่เอาบ่
บ่ค่อยให้ค่อยยกให้แม่เฒ่าเลยอืมน้ำน้ำ
อืม
โดยโดย
สาธุ
อืม
ให้อาญาอยู่ดีมีแฮง
โดยสาธุเหมือนกันนะ
อืม
อืม แต่เจ้าก็บ่ได้ทำมาหากินอิหยังเลยบ่มีแต่ไปหาขอกิน
บ่ล่ะ อืมมีแต่ไปหาขอกิน
เออเพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่ได้กินเนาะ
เออ
ข้าวสารก็บ่มีกิน
ฮะ
บ่มีเนาะอืม
บ่มี
เคยอดข้าวอยู่บ่แม่เฒ่า
บ่
บ่เคยเนาะ อืม
อัน คันสิออกไปนอกนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ดอกอันเพิ่นเพิ่นให้อยู่ไปขอเอา
เออพอได้กินเนาะเออ
อืม พอได้กิน
อืมๆๆ
ขน้อยหากอยากให้อาญาเห็นเฮือนเห็นเฮือนแล้วล่ะ พากันออกไปนอกละ อาญาละเมื่อขน้อยละอยู่นะฮั่น ไปขอเข้า
อืมเจ้ายังสิออกไปนำข้อยอยู่
เออ
เออ <laughs> ไปไปหาขอข้าว
อืม
โดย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 
ขอข้าวมากิน
บ่มีข้าวแลงกินเลยบ่เนี่ย
ฮะ
อืม
เต็มติ๊บฮะ บ่ได้ย่าง
อืม บ่ได้หยังเพิ่นกินบ่จ้งเลย
อืม
โดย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  ผัวเจ้าเพิ่นเพิ่นไปเล่นเนาะ
ไปเล่นน้ำ อันหลานเขย
อืม
อันยาอยากเมื่อแล้วก็เมื่อโลละไป
อืม
ขน้อย พาไป อัน ไปฮอดท่านแล้วก็ปะขน้อยก็ได้ดีดอก
เจ้าสิไปหาขอข้าวต่อ
อืมขอเข้าน้ำบ้านค่ะ
อื ม
ลางเทื่อเขามาแต่งัวแต่ควายเขาเจ้าแล้วก็พอดีพบเขาเจ้านะ
อืมเขาเขาขายเป็นโลเป็นหยังอยู่บ่
เป็นขายอยู่หากอันบ่มีเงินซื้อ
ขายเนาะ เขาขายโลเท่าใดอยู่พี่นะ
จักแหละ
อืม
ขน้อยบ่จักขน้อยบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวข้อยสิออกไปซื้อให้เนาะให้เจ้านั่งท่าอยู่เรือนเด้อแล้วข้อยจะไปซื้อข้าวให้
เออ
อืมย้านเจ้าเมื่อยหั้นดอกย่างเข้ามา
บ่บ่บ่ได้เมื่อยอันขน้อยอยากไปอันถ้าซื้อยานำเขา
ถ้าซื้อยาอีก
อืม
เออ
มากินมื้อแลงนี่
หมดยากินเกลี้ยงเลยบ่
เออเกลี้ยงเลย
อื มอืมๆยาแก้วินอย่างเดียวเนาะแม่เป็นวินอย่างเดียวเนาะ
อาเออ
โดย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 
เป็นวินผัดบ่พบหลานไปหาหลานค่อยยืมเงินนำเพิ่นอันสิบพันก็บ่ให้
เออเพิ่นบ่ให้ยืมก็บ่ให้อื
อืม
มตาก็บาปเพิ่นเนาะ
บ่ให้บ่ให้ล่ะเงินค่อยค่อยสิให้เฮ็ดหยังคำเงินค่อยสิบพันนั้นค่อยก็เป็นอยู่ในกระโตนี่นักกระโตนักกระโตหกเข้าหกจำ
อืม เออเพิ่นบ่ให้เนาะเฮ็ดได้ซะเนาะเงินเพิ่นเฮ็ดได้ซะ
หยัดเข้าหยัดเข้า อืม อืมเงินเพิ่น
ก็
เพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่เอา
อืม
ข้อยก็เชื่องไว้แล้วอันนี้
ก็ อืมเงินที่ข้อยเก็บไว้ให้ก็เก็บไว้เด้อแม่เฒ่าเด้ออ่าเก็บไว้ซื้อหื้อซื้อยาเนาะ
เออเออเก็บไว้หั่นแหละ อันอืม
โดย
ซื้อซื้อยาชักยาขน้อยดีไข้ดีหยังแล้วก็
อืมเจ็บอ่อนๆแอดๆอยู่เนาะซุมื้อนี้ก็นะ
ขน้อยก็ อืม เห็นอันยามาก็เดี๋ยวสับลูกพู้นแล้วมา
โดยโดยโดยก็นับถือเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละลูกหลานก็ได้ก็ประมาณนี้อะเนาะเรือนชานของแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้เพิ่นก็
อืม เออ อัน
อยู่สองเฒ่าเพิ่นเนาะ
เครื่อง เครื่องนำมื้อนี้ก็เขาให้ทั้งเบิดได้
อืม เครื่องชานนี่เขาให้หมดเลยเนาะ
เออเขาให้
ก็ยังดีเนาะแต่ว่ามีแต่มีมีแต่แม่นี่เจ็บเจ็บป่วยในร่างกายนี่เนาะ
เออ
อืมเป็นเป็นวินอย่างเดียวเนาะ
อัน วินกับอันตาบ่อยากเห็นหุ่งแข้วร้อน
เออ
ทางในพู้น
อืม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 
กับแข้วร้อน
เดี๋ยวร้อน
เบิ่งแม่เฮ็ดแม่ปิ้งไปสิไปส่งเขา
อืม
บ้านบางนาวพู้น
เฮ็ดไม้ปิ้งไปขายเขาเท่าใดได้เท่าใดใช่ไหมเฒ่า
อืม อันจังล่ะเขาให้เช้านึงก็เอาเขาให้ชิบนึงก็เอาเขาเขาบ่ได้เว้าเอาได้
เออ เออ แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นสงสารเราเนาะ
เออ
โดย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 
คำเฮาทุกข์
แม่นแม่น
เฮาบ่มีสิเว้าก่อนเพิ่นได้ <laughs>
โดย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 
คำเฮาทุกข์เด้ซะ
โดย
ยาสิไปแล้ว
โดยถ้าถ้าออกไปก็เจ้าจะออกไปนำบ่อืมโดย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 
อืม
ก็ได้คือกันเนาะเดี๋ยว
อืม ออกไปหอทันแล้วก็ขน้อยลงรถแล้วก็ไปละ
อืมเจ้าจะไปหาขอข้าวต่อ
อันยา อ่า
เราเราค่อยซื้อให้ได้จ้ะ
แล้วจะชื่อให้ก็
เจ้าจะไปซื้อยาบ่
บอกค่อย ไว้ซื้อยา
อืม
อันคันสิซื้อให้ละอันขน้อยสิพาไปแว่นะเฮือนเขาขายข้าวหัน
อืมข้อยเห็นอยู่ในทางเข้ามานี่แหละวะ
อืม
อืม ไปซะ
ไป
ไปไปเฮาก็สิพาอั่นแม่เฒ่าเพิ่นไปซื้อข้าวแล้วก็บ่าวแอก็สิขอตัวเมื่อเลยเนาะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็
อืม
สิย่างเข้ามาเพิ่นน่ะ
อืมสิย่าง
เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ร้านข้าวสารเลยเนาะ โดยก็ต่อกันอยู่ร้านข้าวสารเลยเนาะพอดีบ่าวแอ มาซื้อข้าวสารให้แม่เฒ่าเพิ่นสักสามโลเนาะ ก็ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นคลิปนี้ที่บ่าวแอลงไปก็ขอให้แม่ตู้เพิ่น มีข้าวข้าวสารกินเนาะ บ่าวแอก็มื้อนี้ก็สิช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ บ่าวแอก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาช่วยเพิ่น อีหลีเพราะว่า บ่าวแอก็สอบถามเพิ่นแล้วเพิ่นขาดเขินข้าวสารเนาะบ่าวแอก็สิช่วยเหลือแค่ ซื้อข้าวสารให้สามโลเนาะ ก็เพิ่นก็ท่าอยู่ปากทางพู้นเนาะ แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็อันอันนั้นอีหลีบ่ไปหาขอข้าวกินนี่บ่
ไม่ใช่
เอ้ยเนี่ยแม่เฒ่าอันที่ว่าเพิ่นนั่งอยู่นั่น
ไม่ใช่
แคมทางอะ
ข้าว กระสุน
แม่เฒ่าหยังนะ
กระสุน
เออ
รถไฟนั่นเลย
ก็พอดีเราซื้อข้าวให้เพิ่นสามโลนะเราก็สิให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่ แคมทางอยู่ตอนนี้ ข้ามเลยข้ามเลย
ไอ้ยามันก็ส่งกันน้อยก็ ได้ไหน
อ๋อ ฮะ เป็นข้าวสารเนาะ
ฮะ
โดยโดยโดย
ไอ้ยาบ่มาส่งกันน้อย
ก็บ่าวแอก็มาส่งฮอดเรือนทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะทางเข้าเรือนเพิ่นเนาะบ่าวแอก็ จะเอาข้าวสารให้แม่เพิ่นเนาะ
อัน
โดย
อันนั้น
มันใช้ได้อยู่บ่แม่
ได้
เจ้าหิ้วเอาบ่ได้บ่
บ่ ยังไม่เฮีย
ได้เนาะโดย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 
อัน ขน้อยยานอัญญาดอกคำ
อืมข้อยก็สิเมื่อแหละ
อืม
โดยโดยโดย
หาญาว่าสิจะจดอันรายชื่อให้
เออ ก็โดยเนาะเราก็มาอั่นส่งแม่ตู้เอ้ยแม่เฒ่าเพิ่นฮอดเรือนฮอดชานแล้วเนาะก็เพิ่นย่างเข้าไปก็บ่ไกลปานใดเรือนเพิ่นเนาะ ก็บ่แอก็ซื้อข้าวสารให้สามโลก่อนเนาะบรรเทา เพิ่นไปก่อนเนาะบ่แอก็ พอดีเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ข้างทางเนาะก็เลยว่า เพิ่นเข้ามาถามบ่แอว่ามาส่งแหน่ก็เลยว่าบ่แอก็มาส่งเนาะ บ่แอก็เลยสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะก็เลยว่าเออมาเห็นแล้วก็ สงสารเพิ่นหลายเนาะก็เลยว่า สอบถามเบิ่งเพิ่นเบื้องต้นแล้วก็ แล้วก็บ่แอก็ได้ซื้อข้าวสารให้เพิ่นสามโลเนาะก็มื้อนี้ก็ บ่แอก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมันก็ค่ำแล้วช่วงนี้ก็เลยตอนนี้เนาะ ก็ ขอกราบสบายดีเด้อหมดทุกผู้ทุกคนเนาะก็ที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อ